มาจอดไว้นี่ปลา แล้วก็เอาเข่าขึ้นหัน
เขาไม่ได้พูดโนด
สดมองสด มองตีสด
ตอนบ่าย ถ้าเขาให้ไปเฮ็ดงานส่วนรวม ขอคนได้จัก
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ หน่วยงานราชการนะคะ ที่บ่ทิมบ่ปลานะคะ ตอนแรกยายก็คิดว่าสิได้ปลาทิมแล้วนะคะเข้านี่เพราะว่าบ่สามารถสิเอาได้เพราะว่าดิบหัวนะคะสองหัวสามหัวแล้วนะคะ แต่ว่าก็ได้ทิมไปได้ละส่วนหนึ่งนะคะก็ยังเหลือที่สาวได้ก็ขอบคุณทางหน่วยงานนะคะ ที่บ่ทิมบ่ปลาจ้าดีใจมีความภูมิใจมากๆค่ะ
ครับผมครับ